สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับน้องเคอาร์แม็กควายแล้วก็จิกโบ
อ่ะสวัสดีครับโบนัส สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับพี่ เค อาร์ และน้องโบนัสนะ วันนี้เรามาเล่นกันอยู่ที่สวนสนุกนะคะนี่ วันนี้พี่โบกับพี่เคนะคะ มาเล่นสวนสนุกกันนะทุกคน
ดูนี่น้องเคอาร์ปีนป่ายเก่งมากเลย
อ๋อพี่โบถอดรองเท้าเหรอ ฟังฟังพี่โบถอดรองเท้า อ่ะไปขึ้นเลยครับอ้าวลุยเลย
ทุกคนดูสิ
อ่ะพี่โบขึ้นตรงนี้อ่ะพี่โบขึ้นตรงนี้ก่อน
มันขึ้นไปท้ามันต้องขึ้นตรงนี้
อ๋อต้องขึ้นตรงนี้เหรออ่ะพี่โบขึ้นครับอ่ะขึ้นเลย
นักคิดทำ
เออขึ้นเลย
ดูสิน้องเคอาร์ปีนป่ายขึ้นมาเก่งมากเลย
พี่โบลงไหนอ่ะพี่โบลงอันนี้ มาเร็ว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 
น้องเคอาร์ลงนี้
วู้ น้องเคอาร์ลงไหน
เดี๋ยวน้องเคอาร์จะลงนี้
อ่ะน้องเคอาร์จะลงอันนี้นะคะ มา
น้องเค
เอา one two three
เอ
ไหนนะน้องเคอาร์ยังไม่มาสักทีนะคะทุกคน
๊ เอ๊ะ
ว้าย อ่ะพี่โบมา
เล่นไรได้
one two three พี่โบมาเลยครับว้าว
เล่นช้าๆ
อ่าเล่นชิงช้าพี่เคเล่นชิงช้าเหรอ พี่โบพี่โบขึ้นอันไหนอีกลูก อ่ะพี่โบมาชิงช้า
ลูกเล่นที่นี้
เอาพี่โบจะเล่นสไลเดอร์เอาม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 า อ่ะพี่โบลงอีกหนึ่งรอบมาเร็ว จ้าเอ๋ one two three ว้า โบนัสชอบเล่นสไลเดอร์นะคะ นี่เคอาไปเล่นชิงช้าแล้วนะ มีเพื่อนๆเล่นด้วยนะคะ นี่ แฝงเบาๆนะคะแฝงเบาๆนะ ร้อนไหม
โอ้ล้อตูดล้อตูด
ร้อนตูดร้อนตูดอ่ะขึ้นสไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์ลงสีแดงลงสีแดงพี่โบมาลงสีเขียวครับพี่โบ นี่มาลงสีเขียวแล้วป้าป้ารออยู่เร็ว one two three one two three go อ่ะขึ้นขึ้นพี่โบขึ้นแล้วเดี๋ยวไปลงสีแดงพร้อมพี่อาร์เร็ว อ่าพี่โบขึ้นมาอ่าเคอาร์รอน้องด้วยนะ เดี๋ยวนะคะเราจะให้พี่โบกับพี่เคมาลงสไลเดอร์สีแดงอันนี้นะ นี่อันนี้ลูกสีแดงอันนี้ครับพี่โบ
ดูสิ
ว่าไงครับ
แค่ผมนั่งบนนี้ได้ด้วย
นั่งบนนี้เหรอโอ้โหมาเร็วพี่โบมาลงสีแดงครับ อ่าพี่เคขึ้นมาเร็วลงสีแดงเร็วป้าป้ารออยู่รอน้องด้วยพี่เค วายพี่เคไม่รอน้องเลย พี่โบไปไหนนะทำไมพี่โบไม่มาลงสีแดงให้ป้าป้านะ อ่ะพี่เคมาลงสีแดงอีกทีหนึ่งเร็วให้น้องดูเร็ว พี่เคลงสีแดงให้น้องดูหน่อย one two three one two three วู้
ป้าเร็วๆ
เด็กๆชอบเล่นชิงช้าหูยแฟงกันแรงมากเลยนะคะทุกคน โอ้พี่เคแฝงดีๆนะลูก ฮะ นี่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 พี่โบมาแล้วค่ะทุกคนเอา one two three ดูหน้าเวอร์ หน้าเวอร์เลยนะคะ
จะได้ช่วย
ขึ้นไหนพี่โบไปไหนอีกครับ โอ้อันนี้แข่งแข่งไฟชิงช้ากันนะคะเนี่ย โอ้ใครจะไฟอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะใครไฟสูงกว่ากันเหรอ โอ้แรงมาก โอ้ยทุกคน ดูนี่คู่นี้ไฟแรงมากนะคะ โอ้ สูงมากเลย ว้าวไหนเคอาร์เคอาร์ดูหน่อย อาเคอาร์มาเร็ว เร็วเคอาร์มา โอ้โห นี่นะทุกคนแม่ฟางกับพี่โบนะคะแข่งกันนะ
โอ้โหจังหวะคุณพี่พอดีเลย
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวอ้าวพี่โบไม่รอแม่ฟางเลย เดี๋ยวแม่ฟางนะกับพี่โบนัสนะคะจะไหลลงมาแข่งกันโอเคไปทางนู้นแล้วทุกคนเห็นไหมนะ
พี่เอาไปเอาหัวลงแล้วพี่ระวังนะ
ไม่ได้ไม่ได้เคอาร์ทำวิธีที่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ แม่ฟางกับพี่โบนะคะจะลงแข่งกันใครจะถึงก่อนกันนะ one two three
ไอ้ที่ยังไม่เลย
ชอบนะคะโบนัสชอบเล่นสไลเดอร์ เคอาร์อยู่ไหนนะทุกคนแม่กวางหาเคอาร์ไม่เจอเลย
เชฟเอาไม่เจอเลยเหรอ
หาไม่เจอเลยจี แม่โอ้โหเดี๋ยวป้ากวางลงอันนี้ดีกว่า ป้าป้าลงอันนี้นะเคอาแม่ลงอันนี้แล้วนะเนี่ยพี่โบลงเปล่า ลงเปล่า ไม่เอาเหรอพี่โบลงเนี่ยเอาลงวู้ฮู้ นี่นะคะมีสีอ่าเขาเรียกว่าอะไรสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนะคะทุกคน พี่โบมาแล้ว อ่ะลงอันไหนลงอันไหนลงอันไหนลงครับลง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  ลงอันนี้นะ one two three พี่โบไปเลยว้าว นี่นะทุกคน เค อาร์ มาปีนต่ายนะคะอ่าปีนมาเลย ปีนมาเลยครับ โอ้สวนสนุกนี้อยู่ที่สนามหลวงสองนะคะแม่กวางนะกับอ่า พี่ฟางแล้วก็คุณย่านะคะมาซื้อของนะก็เลยพาเด็กๆเข้ามาเล่นในสวนสนุกนะเล่นฟรีนะคะที่นี่ ว้าวไหนลองโยกให้หน่อยสิโยกปลาเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาคือตัวอะไร โยกยังไงนะเนี่ยตัวนี้
โยกแบบ
โยกยังไงอ่ะ
โยกอย่างนี้
ดุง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 แบบนี้เหรออ่ะดุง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  อ๋อเขาโยกแบบนี้อ๋อเขาเป็นสปริงข้างล่างนะสปริงใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ใช่ไหมสปริงใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โห ตานี่นะทุกคนโบนัสจะลงไปนะเดี๋ยวป้าป้าจะลงไปกับโบนัสนะคะพี่เคหลบน้องอ่าพี่โบลง พี่โบลงอ้าวลงไปเลย วู้ฮู้ป้าลงด้วย ว้าวพี่เคลงมาแล้วพี่เคลงมา พี่เคไม่ยอมลงนะคะทุกคนพี่เคหนีแม่ โว้ยมืดตึ๊บเลย ดู เค อาร์ เค อาร์ ลงแบบนี้เป็นทางที่ผิดนะคะทุกคนดูพี่เคจะเอาหัวลงไม่ได้นะลูก ลงดีๆ อ่ะพี่โบมา one two three อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าย พี่เคชอบทำอะไรที่มันผิดท่าผิดทาง
โนพี่โบอันนั้นไม่ใช่ทางขึ้นครับโบนัสหยุด
ขึ้นทางขึ้นครับ
อันนั้นมันไม่ใช่ทางขึ้นครับลูกขึ้นให้ถูกทาง
นี่พี่เคอ้าวเรียบร้อยเจ็บไหมครับ ลุกลี้ลุกลนนะคะพี่เค พี่เคปีนต่ายนะ แล้วจะลงอันไหนครับ อ๋อปีนต่ายแล้วก็จะไปลงอันนู้น อ๋อปีนข้างนู้นมาลงข้างนี้นะคะ
พี่เคพี่เคมานี่มาคุณพี่พามาตะปีนโหด เชือกแล้วก็ดึงแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจปะ อ่ะลงมาก่อน
นี่เดี๋ยวพี่ฟางจะสอนให้ เค อาร์ ปีนต่ายนะคะ จับเชือกปีนนะทุกคน
จับแล้วโหน
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าน้อง เค อาร์ จะปีนสำเร็จหรือเปล่าว่ายกางเกงลูกตูด ปีนได้หรือเปล่านะ จะปีนสำเร็จหรือเปล่านะ แล้วตอนลง เค อาร์ ก็ต้องจับเชือกให้ตึงแล้วแล้วโน้มตัวลงมาครับ จับเชือกให้ตึงแล้วโน้มลงมาครับ ถูกต้องแบบนี้เราถูกต้องจับเชือกให้ตึงๆครับ สำเร็จหรือเปล่านะ ว้าย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นอันนี้กันดีกว่านะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมก็ไม่
เล่นยังไงนะเนี่ย
อะไรแบบนี้
โยกเหรอ
มันก็มี
โยกโยกแบบนี้เหรอครับ
มันก็มีสปริง
อ๋อเป็นสปริงอันไหนโยกหน่อยโยก
เนี่ยมี
อ๋อไหนลองยกให้ทุกคนดูหน่อยสิว่าเขาเป็นตัวโยกยังไงครับ โยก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 เข้าไปเอารอน้องด้วยรอน้องด้วยเอาโยกโยกโยกรอพี่โบด้วยพี่โบมาแล้วเอาโยกโยกโยก โยก <laughs> พี่โบขึ้นมานั่งโอเคพี่เครอให้น้องขึ้นดีๆก่อนสิลูก เอามาป้าจับป้าจับอ่า หยุดก่อนครับอ่ะเอาขาขึ้น อึ๊บอุ้ยอ่ะมามา อึ๊บอ่ะป้าอุ้มนะโอเคจากโอ๊ยเคอาร์ทุกคนค่ะเมื่อกี้นะพี่เคนะทำอันเนี้ยกระแทกหัวน้องนะคะน้องยังนั่งไม่เสร็จเลยนะแล้วพี่เคโยกนะน้องร้องไห้เราจะไม่เล่นกับพี่เคแล้วนะคะ นี่ น้องโบนัสนะคะนี่ดูโยกอ่ะพี่พี่โบโยกโยกอ่ะโยกเองโยกเอง นี่โยกเอง ทุกคนค่ะนี่นะถ้าเด็กขี้เกนะคะเราพูดไม่ฟังก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะไม่มีใครเล่นด้วยนะคะเห็นไหมไม่มีใครอยากเล่นกับ เค อาร์ เลยเพราะว่า เค อาร์ เกนะคะไปนู่นแล้ว
พอแล้วเหรอลงไปให้คนอื่นต่อปะ
พี่เคเกใช่ไหมครับพี่เคพูดไม่ฟังใช่ไหมลูกทำโบนัสร้องไห้เลยโหเอ้ย งอนไปแล้วนะคะ เค อาร์ อันนี้ปีนต่ายน้องๆชอบ ไปดูดิเราไปดูพี่โบเราไปดูซิพี่เคไปงอนอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เค อาร์ ไปงอนอยู่ไหนทุกคน
ไปดูดิพี่เคอยู่ไหน
วิเคอา
อยู่ไหนไปดูซิ
วิเค
ไปโบนัสไปหาพี่เคดิ
ไปดูซิ
วิเค
อ่านสิ ยางรถยนต์ให้ปู่ทำแบบนี้ให้ก็ได้นี่ลูก มันเป็นพลาสติกน่ะ
เอายางรถยนต์ทำก็ได้
เออ
ข้างในนั่งถ่ายไปหน่อยถ่ายไปหน่อย